สวัสดีค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคำว่าดาร์บี้ถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันแบบจริงจังสุดขีด วันนี้น้องเมมจะพาย้อนเวลาไปยังจุดเริ่มต้นของการแข่งม้าที่ไม่ได้แค่วิ่งเล่นๆกับวันนี้มีอดีต วันนี้มีอดีตเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน ปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบสาม หรือคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ การแข่งขันดาร์บี้ได้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่เมืองเอปซัม ประเทศอังกฤษ โดยเป็นความคิดของลอร์ดดาร์บี้ที่จัดแข่งขันขึ้นเพื่อความสนุกในงานเลี้ยงส่วนตัว แต่ใครจะคิดว่ามันจะกลายเป็นตำนาน ม้าตัวแรกที่ชนะคือไดโอเมดและนับแต่นั้นมา การแข่งขันดาร์บี้ก็กลายเป็นงานใหญ่ที่รวมคนดูหลายหมื่นคนทุกปี ผลของดาร์บี้ครั้งแรกนั้นไม่ใช่แค่เปิดทางให้การแข่งขันม้าโด่งดังไปทั่วโลก แต่คำว่าดาร์บี้ยังกลายเป็นศัพท์สากล ใช้เรียกการแข่งขันระดับยิ่งใหญ่เช่นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในฟุตบอล หรือแม้แต่ศึกดาร์บี้หมู่บ้านเวลาตีกันหน้าปากซอย จากสนามหญ้าเล็กๆ สู่เวทีระดับโลก นี่แหละคือพลังของอดีตที่ทำให้เราเห็นว่าจากหนึ่งเหตุการณ์เล็กๆ ส่งผลเป็นวงกว้างไปทั่วโลกได้กว้างไกลแค่ไหน รู้อดีตต่อยอดอนาคต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe แบบเป็นกำลังใจให้น้องเมมและทีมงานวันนี้มีอดีตด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ บาย น้องเมมอาจไม่เข้าถึงการแข่งขันม้า แต่ถ้ามีแข่งหมูเด้งขึ้นมา น้องเมมคงกรี๊ดขาดใจ